อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้อาการเหมือนไข้จะลดแล้วนะครับ แต่ว่า เจ็บคอ ตรงนี้เจ็บด้านในแล้วก็ ตรงนี้ปวดหมดเลย ปวดทั้งคอนะครับ กลืนน้ำลายก็ยาก เดี๋ยวสักพักก็จะตรวจ ATK นะครับว่า เป็นไหม ATK ผมมาแล้วครับทุกคน ของเซเว่น เราจะมาเริ่มตรวจกันเลย ก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะครับ เพราะว่าก็น่าจะคิดไปแล้วแหละ ไอ้ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ ทำยังไงก่อน น่าจะเหมือนกันเลยเนาะ นี่นะครับ ชุดตรวจของเขา และน้ำยาของเขา แล้วก็เอาหลอดตรงนี้นะครับ ปักไว้ตรงนี้เลย ปั๊บ นี่ มา เราจะเริ่ม แหย่จมูกแล้วนะฮะ ตื่นเต้นเปล่าทุกคน เขาแหย่ให้ไปถึงตรงเส้นตรงนี้ใช่ปะ ตอนนี้ก็รอนะครับ ประมาณ 5 ถึง 10 นาที โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เอาแล้วไงทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นะครับ แล้วผมก็มาเป็นแบบนี้อีก มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ข้าวมื้อเที่ยงนะครับ ตรงนี้คือข้าวมื้อเช้าที่กินไปเมื่อเช้า ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับทุกคน ก็ออกมากินข้าวที่นอกบ้าน กินข้าวหน้าเนื้อ ผัดซอสญี่ปุ่น รสชาติคือแบบ ผัดเผ็ดได้ใจ วันนี้นะครับเรามาซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะครับ นั่นก็คือเค้กวันเกิด เพราะว่าเรายังเก็บเงินได้ไม่ดีพอนะครับ ก็ปีหน้าว่าจะเก็บเงินให้ดีพอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าปีหน้าจะซื้ออะไรให้ ผมจะอาทิตย์ไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับ
นี่ รถ สวย
โอเคครับ เจอกัน ตอนนี้กำลังจะเริ่มปฏิบัติการนะครับเซอร์ไพรส์ มาแล้วมาแล้ว อันลำ
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวกะจุดไฟก่อน จุดไฟแก่กูหน่อย
โอ้
จะไปจุดข้างหน้านะเขาเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวด้วยถ้าจุดเสร็จแล้วก็เกียมเปิดประตูเธอมันต้องอะเดี๋ยวเอาอันหนึ่ง
จุดอี้เลย
ก็
โอ้ใจเย็น
มันใจกลัวมันอย่าไหม้ก่อนในประเด็น
อย่าบอกนะว่าเป็นเตียนดับยากอะ
เออดับง่ายเนี่ยกะ กูนี่
ทางในปุ่นจะโป๊ะเฮาอย่างนี้ สว่างมันนักไป
พอละบ่ต้องจุดหมดก็ได้เยะเยะ
พอดีตัวแหมตัวเดียวอะ
เธอก็มันไฟลุกแล้ววะ ไป
ไป ไปเลย
เออไปเลยต้องไปเลยมันบ่ได้แล้ว
เออ บ่ต้องปิด เดี๋ยวบ่หัน
<laughs>
ตอนนี้ผมก็ทำการเซอร์ไพรส์แม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตอาการของผม นั่นก็คือตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมวนท้องนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ อาการอื่นๆ ก็ไม่มีละ ตอนนี้ก็ลองวัดไข้ดูนะครับ มี 35.9 36 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ พรุ่งนี้จะต้องตรวจ ATK อีกหนึ่งรอบ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เจอกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้ Happy Birthday นะ my mom ขอให้ my mom มีความสุขมากๆ อย่าเครียดให้มากนัก